กล้ายอมรับข้อบกพร่องของตัวเอง ไม่ ฉันไม่เคยมีข้อบกพร่อง ข้อดีฉันเยอะแยะ ฉันจะต้องไปดูทำไมข้อบกพร่อง ใช่ คนล้มเหลวส่วนมากจะมองไม่เห็นข้อบกพร่องของตัวเอง ถ้าเขามองเห็นเขาคงจะสำเร็จไปนานแล้ว และคนที่สำเร็จล้วนแล้วเกิดจากความล้มเหลวมาก่อน เขาเคยล้มเหลวมาก่อน และคนที่ล้มเหลว เขามักจะรู้ว่าข้อไหนที่เขาต้องปรับปรุง เพราะสิ่งนั้นเป็นข้อบกพร่องของเขา และเมื่อเขารู้ข้อบกพร่องของตัวเขาเอง เขาจะพัฒนาและเรียนรู้ ปรับข้อบกพร่องนั้นให้เป็นจุดเด่น แก้ไขข้อบกพร่อง ให้เขาสำเร็จ ดังนั้นคนส่วนใหญ่ที่ล้มเหลว และสำเร็จได้เกิดจากการที่รู้ว่าตัวเองมีข้อบกพร่องอะไร และเรียนรู้และพัฒนาข้อบกพร่องของตัวเอง จนทำให้ตัวเองกลายเป็นคนสำเร็จ